สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำมากมายเลย เด็กๆอยากทำกันไหมเอ่ย อยากทำใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆออกกำลังกายกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆนะคะ ยืนขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังจังหวะกันก่อนนะคะ คุณครูมีจังหวะให้เด็กฟังทั้งหมด สาม จังหวะนะคะ ซึ่งเด็กๆก็รู้ไปแล้วใช่ไหม แต่เราจะมาลองกันว่าเด็กๆจำจังหวะที่คุณครูสอนได้หรือเปล่า อ่า จังหวะแรกนะคะเด็กๆ อันนี้จังหวะอะไรคะเด็กๆ จังหวะช้าใช่ไหมคะ อ่า อีกจังหวะหนึ่งนะ อันนี้จังหวะอะไรคะเด็กๆ จังหวะเร็วใช่ไหมคะ แล้ว คือให้เด็กๆหยุดใช่ไหมคะ อ่า ก่อนอื่นเลยเด็กๆกางแขนออกค่ะ ไม่ให้ชนกับเพื่อนนะคะ ไม่ให้ชนกันเลย อ่า ถ้าเด็กกางแขนแล้วนะคะ ให้เด็กนะคะเคลื่อนไหวตามจังหวะที่คุณครูเคาะเลยนะคะ เด็กๆอยากแสดงเป็นอะไร อยากเคลื่อนไหวเป็นยังไง เด็กๆสามารถเคลื่อนไหวเลยได้ได้เลยนะคะ ตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ เด็กๆ ฟังจังหวะดีๆนะคะ อ่า เด็กๆหยุดแล้วใช่ไหมคะ มาเดี๋ยวรออีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ อีกหนึ่งรอบนะคะ ฟังจังหวะดีๆนะคะ เด็กๆ เริ่มค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆมองที่มุมห้องนะคะ คุณครูจะติด ดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกมะลิไว้ที่มุมห้องนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย คุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ แสดงตัวเองนะคะ ทำท่าทางนะคะ เป็นผีเสื้อ ตามเพลงนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะเปิดเพลงแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงนะคะ แล้วเด็กๆคอยฟังจังหวะคุณครูนะคะว่าถ้าสมมติว่าเพลงหยุด แล้วคุณครูบอกว่าให้บินให้เด็กๆบินไปที่ดอกไม้อะไร ก็ให้เด็กๆบินไปที่ดอกไม้นั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ครูเปิดเพลงแล้วอยู่ๆเพลงดับ คุณครูก็จะบอกว่าเพลงหยุดนะคะ คุณครูจะบอกว่าให้เด็กบินไปที่ดอกมะลินะคะ แล้วเด็กๆก็ทำท่าทางบินไปหาดอกมะลินะคะ แล้วถ้าคุณครูบอกว่า ผีเสื้อไปหาดอกกุหลาบนะคะ เด็กๆก็บินไปหาดอกกุหลาบนะคะ เด็กๆ เข้าใจไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆฟังเพลงนะคะ เริ่มเลยนะคะเด็กๆ อ้าวเพลงหยุดแล้วให้เด็กบินไปที่ให้ผีเสื้อทุกตัวบินไปที่ดอกมะลินะคะ บินไปเลยค่ะ ห้ามชนกันนะคะ เด็กๆไม่ชนกันนะคะ อ่า อ่าบินไปหาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่าคุณครูเปิดเพลงแล้วอ่าเด็กๆบินให้ทั่วห้องเลยนะคะ บินให้รอบๆห้องเลยนะคะเด็กๆบินผีเสื้อทุกตัวบินบินให้เต็มห้องเลยนะคะ ให้ผีเสื้อบินไปที่ดอกกุหลาบนะคะ บินบินไปเลยค่ะ ผีเสื้อน้อยทุกตัวบินไปหาดอกกุหลาบนะคะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆบินออกมานะคะ บินออกมาแล้วกระจายกันให้เต็มห้องเลย กระจายให้ทั่วห้องเลยนะคะเด็กๆอ่าแล้วเด็กๆค่อยๆนั่งลงนะคะ ค่อยๆนั่งลง อ่า เอนหลังนะคะ เอนตัวลงนะคะเด็กๆ ค่อยๆนอนลงไปนะคะเด็กๆอ่าแล้วยืดแขนยืดขาออกนะคะเด็กๆอ่านอนพักผ่อนนะคะ ให้หายเหนื่อยก่อนเราจะไปทำกิจกรรมอื่นกันนะคะเด็กๆ